โอเค คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์เนาะว่าทาง PLC ChemEng ของเราตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับอ่ะเริ่มกันเลยละกันนะครับ จากในรูปนะครับก็ขอยืมภาพมาจาก Automation นะครับ จะเป็นการ คุยกันนะครับระหว่างตัว PLC เนี่ยกับ PC ในรูปแบบ เดิมๆเนาะอย่างถ้าให้เรานึกออกเนี่ยเราก็จะเชื่อมต่อกันโดยที่เอาตัวสายแลนนะครับเข้าเสียบเข้ากับ PC แล้วก็ค่อยไปเสียบกับ เครื่อง PLC เพื่อที่จะ config หรือเขียน ladder ใดๆก็ตามนะครับณตอนนี้นะครับของเราเนี่ย way หรือว่าทางที่เรากำลังทำอยู่นะครับ เราจะ เปลี่ยนโฉมนะครับพลิกโฉมก็คือเรา ไม่ต้องการที่จะเสียบสายที่ local อย่างเดียวแล้ว เราต้องการที่จะคุณอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ได้มี PC โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องที่ลงซอฟต์แวร์และ license เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถ เชื่อมต่อแล้วก็มาเขียนโปรแกรมหรือว่าดูโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นทั้ง PLC แล้วก็ HMI ได้นะครับผม ทำยังไงนะครับคอนเซปต์ของเรานะครับก็คือ เราจะใช้ตัว อินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับในการ ทำโปรเจกต์นี้นะครับ โดยที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น เซิร์ฟเวอร์ไว้ คุยกันนะครับ หรือเป็นตัวกลางการสื่อสารระหว่าง local นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มี Station PLC Station แล้วนะครับ ถ้าดูจากใน วิดีโอนะครับ กล้องวิดีโอที่ผม แนบมาด้วยนะครับ ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็จะเห็น PLC Station อยู่นะครับ นอกจากจะมี PLC Station มี Plant Loop Pressure Control นะครับ ก็จะมีตัวAS SIM Card Router นะครับ เพื่อรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตใส่ซิมง่ายๆเลยนะครับ เหมือนเปิด Hotspot ให้กับ PLC โดยที่มันจะผ่านตัว ฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว SCALANCE S615 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ ถ้าให้เล่าโดยง่ายก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ PLC HMI ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ออกไปสู่ WAN Network ได้นะครับ WAN Network ก็ให้นึกถึงตัวอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตเลย จากนั้นเราก็ setting นะครับให้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยที่เรา ใช้งานเนี่ยรู้จักกับ loop นี้ก่อนนะครับ พอรู้จักกันแล้วปุ๊บ พอรู้จักกันแล้วนะครับเขาก็ คุยสื่อสารผ่านกันอินเทอร์เน็ตได้ โดยไม่มีการวายสายใด ๆ ระหว่างลูกข่ายหรือว่า station นะครับกับตัวเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เป็น ตัวที่จะต้อง standby ตลอดเนาะเราก็มีการทำ fix IP ไว้นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราเองนะครับของ PLC ChemEng จากนั้นนะครับพอสื่อสารกันได้นะครับ เราก็จะสามารถเข้าออนไลน์เพื่อมา config จากที่ไหนก็ได้นะครับ โดยที่ คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ 1 สายแลนเส้นเดียวกัน หรือว่าวงเครือข่ายเดียวกัน จะใช้เครือข่ายจากไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือคอนเซปต์เราจะ access ชุดเนี้ยจากที่ไหนก็ได้แล้วนะครับ ในตอนนี้เนาะ โดยมีเซิร์ฟเวอร์เป็นตัวกลางนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ก็เป็นตัวของ Siemens นะครับ เป็น Sinema Remote Client Server นะครับ โอเค จะทำให้ดูนะครับ ก็ เริ่มกันที่ network ของเราเนาะ ตอนนี้นะครับแล็ปท็อปของผมเนี่ยก็ต่อกับ ตัว สัญญาณอินเทอร์เน็ตของ iPhone อยู่นะครับ ไม่ได้เสียบสายแลนใดๆ ตอนนี้นะครับ ถ้าให้ยกกล้องดูก็จะเห็นได้ว่าโน้ตบุ๊กมันก็จะอยู่เปล่า มีสายเมาส์กับสายกล้องเพียงเท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่รู้มุมกล้องเป็นยังไงแล้วนะ อ่ะเอาคร่าวๆนะครับ จากนั้นนะครับเราต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเนาะ เราก็มาเปิดที่ตัว Client นะครับ เพื่อที่ดูว่า เราจะทำการ Connect VPN เข้าด้วยกัน เราก็จะกด Connect แล้วก็ Connect เข้าไปนะครับ แล้วก็รอนะครับ พอ config แล้วนะครับ assign IP VPN ก็ถูกเปิดใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถมาดูที่ตัว TIA หรือโปรแกรม PLC ที่เราเขียนไว้ได้เลยเนาะนะครับ โดยเริ่มจากตัว PLC นะครับ มาดูที่โปรแกรมบล็อกที่เราเคยเขียนกันคร่าวๆนะครับ ผมก็จะเปิดmain OB ขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่มีการออนไลน์ใดๆเนาะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมบล็อกนะครับ โดยที่ อันเนี้ยเราก็ go online ก่อนได้เลย เพื่อดูว่าเฮ้ย เรามีการ communicate กันแล้วนะ ระหว่างโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ไม่มีการเสียบสายแลนเนาะ แล้วก็ดู โปรแกรม PLC ในขณะนี้ว่าทำงานยังไงอยู่ โดยการ go online ก็คอนเซปต์เหมือนกับการเสียบสายเลยครับ เพียงแต่ว่า วิดีโอตัวเนี้ยผมนั่งอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีสายแลนหรือไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ local นะครับ เราก็สามารถ config หรือว่า read and write PLC ได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ออนไลน์แล้วเนาะแล้วก็ ผมจะดูก็คลิกที่แว่นตานะครับ มอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะลอง สั่งนะครับ หรือว่ากดเอาไงดี สั่งให้ดูก่อนละกันนะครับ สั่งจาก local นะสมมติ คอมที่อัดวิดีโออยู่เนี้ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วตัว PLC Kit เนี่ยอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ จังหวัดระยองนะ ถ้าคนที่ระยองนะครับเขาสั่งทำงาน PLC ขึ้นมานะครับผมก็จะยกตัวอย่างในการเปิดวาล์ว1ตัวนะครับ เปิดวาล์ว1ตัว โดยที่ เครื่องที่มอนิเตอร์อยู่กรุงเทพนะ พอเรา on ไปปุ๊บนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เราสามารถดูได้ว่า ตอนนี้วาล์วทำงานนะครับ ณ เวลานี้เลยก็คือ1ทุ่มนะครับ ถ้าสั่งปิดวาล์วนะครับ สั่งปิดวาล์วที่จังหวัดระยองนะครับ ปิดวาล์ว PLC ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็ค่อยมาสื่อสารกับตัว client ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าปิดวาล์วนะครับ อันนี้เป็นฝั่งอ่านเนาะ ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ทดสอบนะครับ โดยการ modify นะครับ เปิดวาล์วนะครับ สั่งเปิดวาล์วเราก็จะเห็นได้ว่า เนี่ยสัญญาณมันก็เปิดนะครับ PLC ก็ทำงานนะครับทำได้เช่นเดียวกันเนาะโอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็นตัวของ HMI Highlight นะครับ ก็ มีหน้าจอ Runtime อยู่เนาะ ผมก็อยากจะลองที่จะ ดูซิว่าตอนนี้ หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนะ ต้องเป็น Smart เนาะ Smart Client เราก็ใส่ IP ของจอ HMI เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ Password เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถดู หน้าจอได้นะครับผม เราก็ประดุจว่าเรากดที่คอมเครื่องนี้นะครับ ก็เหมือนว่ากดที่จอจริงๆเลยเช่นเดียวกันนะครับ ลองยกตัวอย่างเนาะเนี่ยตอนนี้นะครับกดจากกรุงเทพนะครับ จอที่จังหวัดระยองนะครับ ก็เข้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็กำลังลอง start runtime ดูนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอที่ผมแนบอาจจะขึ้น ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ อันนี้ใช้แขนช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเห็นได้ว่าจอที่กรุงเทพกับจอที่ระยองมันอาจจะ lag กันนิดนึงเนาะก็ตามสัญญาณนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ สั่งได้นะครับ ว่าให้เปิดหรือปิดนะครับ นี่สั่งเปิดนะครับ หรือจะสั่งปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอนะน่าจะเห็นนะครับที่จอนะครับ แล้วก็ที่ปุ่มเนี่ย ผมสั่งงานได้แล้วนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นก้าวเล็กๆของเรานะครับของ PLC ChemEng ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ